รีวิวน้ำยาที่เอาไว้ทำน้ำยาล้างจานค่ะ ตัวนี้เลย N เจ็ดสิบ ค่ะ สั่งที่ Lazada ค่ะ ตัวนี้ หกสิบ กว่าบาทค่ะ หนึ่งกิโล ส่วนอันนี้ก็คือ N แปดพัน ค่ะ เป็นน้ำยาที่เอาไว้ทำแชมพูแล้วก็สบู่เหลวนะคะ ตัวนี้ซื้อมา สองกิโลค่ะ ถ้าซื้อเยอะมันก็จะประหยัดค่าส่งนะคะ ตัวนี้เอาไว้ทำแชมพูค่ะ แล้วก็ครีมอาบน้ำได้หลายขวดค่ะ ได้หลายเดือนอยู่ นี่คือน้ำยา N แปดพัน ค่ะ ที่หวานลองแกะให้ดูนะคะ มันจะเป็นน้ำยาข้นๆอย่างนี้เลยค่ะ เอาไว้ทำครีมอาบน้ำแล้วก็แชมพูค่ะ ไม่ระคายเคืองผิวค่ะ ตัวนี้ นี่คือ N เจ็ดสิบ ค่ะ เอาไว้ทำน้ำยาล้างจานนะคะ เป็นสารทำความสะอาดค่ะ ตัวนี้